ในวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ PIC พนักงานครับ โดยเมนู PIC พนักงานจะอยู่ที่สินค้าคงคลัง 1 ตั้งค่า PIC พนักงาน โดยปกติแล้ว PIC พนักงานจะเป็นการลงทะเบียนข้อมูลพนักงานที่มีหน้าที่ดูแลเอกสารหรือใบสำคัญต่างๆบนระบบครับ เช่น ใบขาย ใบซื้อ ใบสั่งงานเป็นต้นครับ สำหรับการลงทะเบียน PIC นั้นให้คลิกเมาส์มาที่ปุ่มสร้างด้านล่างตรงนี้ ระบุรหัส PIC ชื่อ PIC ส่วน keyword จะเป็นการระบุ keyword สั้นๆ ง่ายๆ ที่ใช้ไว้สำหรับการค้นหาครับ หากมีข้อมูลในส่วนของ PIC Contact และ PIC Email ก็สามารถระบุลงไปได้เช่นกันครับ หรือหากมีข้อมูลส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมที่ต้องการจะระบุก็สามารถระบุได้ที่ช่องรายการเพิ่มเติม ซึ่งถ้าหากต้องการจะเปลี่ยนชื่อรายการเพิ่มเติม สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มตัวเลือกด้านบน การตั้งค่าหน้า Input เลือกรายการเพิ่มเติม และกดคำว่าตั้งค่า สามารถระบุชื่อที่ต้องการได้ที่ field ชื่อที่แสดงตรงนี้ครับ เช่น ในกรณีนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อจาก field ที่เป็นรายการเพิ่มเติมเป็นที่อยู่แทนนะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะให้รายการที่อยู่ที่เพิ่มมาใหม่เมื่อสักครู่มาแสดงที่หน้ารายการ PIC สามารถทำได้โดยคลิกที่ปุ่มตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์ม หากต้องการสร้างแบบฟอร์มใหม่ สามารถสร้างได้ผ่านการคลิกที่คำว่ารูปแบบใหม่ หรือหากมีแบบฟอร์มเดิมที่ใช้อยู่แล้ว แต่ต้องการจะตั้งค่าเพิ่มเติมก็สามารถใช้แบบฟอร์มเดิมได้เช่นกันครับ คลิกที่รายการใดก็ได้1รายการ จากนั้นเลือกคำว่าเพิ่ม เลือกรายการที่อยู่ กดใช้ แล้วกดบันทึกได้เลยครับ หากต้องการเปลี่ยนตำแหน่งของ field ที่เพิ่มมา สามารถทำได้โดยการคลิกเมาส์ค้างไว้ แล้วขยับเลื่อนไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึกได้เลยครับ หากต้องการลงทะเบียน PIC พนักงานหลายๆ คนพร้อมกันในทีเดียว สามารถทำได้โดยการอัปโหลดข้อมูลผ่านเว็บอัปโหลด ECOUNT ด้านล่างตรงนี้ครับ